สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์ วัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่งได้มาทักทายกับการรีวิว วัตถุมงคลของครูอาจารย์ เล่มนี้ก็ได้มาเป็นมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล ได้นำมา รีวิวให้ทุกท่านที่รักศรัทธา ได้ดูได้ชมได้พิจารณากันนะคะ เล่มนี้ก็ความยาวรวมด้ามฝัก 9 นิ้ว เฉพาะใบก็ 5 นิ้ว ก็จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้ แม้ก็จะรัดด้วยทองเหลือง วันนี้เราก็มาชมภายใน ใบมีดกันนะคะ ใบมีด สวยงาม กลั่นแน่นนะคะจานตรงกลั่นแน่น ไม่คลอน เข้ามารับชมมาพิจารณากันดู ท่านที่มี ความศรัทธาในวัตถุมงคลของหลวงพ่อรุ่ง วัดหนองสีนวล ก็มาเข้ามาชมมาพิจารณากันดู เป็นมีดเก่าบ้านๆเก่าเดิมๆ ได้ชมได้พิจารณากันดูนะคะ ดูสันมีดก็จะมีตะกรุดฝัง อยู่3 ดอกนะคะสักนะคะสันมีด ชมพิจารณากันไป หากอยากสอบถาม พูดคุยเพิ่มเติมก็ทักกันมา ทักเข้ามาได้เลย หรือแอดมาได้นะคะที่เบอร์ 0926629665 รุจิกาญจน์นะคะ ท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ ยังไงก็อยากพูดคุยเพิ่มเติมก็ทักเข้ามากันได้เลย ก็ได้นำมาให้ทุกท่านที่รักศรัทธาได้ชม ได้พิจารณากันไป กับวัตถุมงคลของหลวงพ่อรุ่ง วัดหนองสีนวล ก็ได้นำมาให้ชมมารีวิวสั้นๆ ให้ได้ชมกันนะคะ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ท่านใหม่ๆที่เข้ามา ก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ รุจิการวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ จบที่สันค่ะ